การวิเคราะห์ราคาทองคำวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ตลาดทองคำและภาพรวมของเศรษฐกิจโลก สิ่งที่ทำให้ราคาทองคำเปลี่ยนแปลงและกลยุทธ์การลงทุน วันที่ 20 ตุลาคม 2568 เวลา 11:05 น.ตลาดการเงินทั่วโลกกำลังเคลื่อนไหวอย่างร้อนแรงอีกครั้ง การลงทุนแบบ Risk On กลับมาเด่นชัดเมื่อสหรัฐและจีนมีการเจรจาเพื่อยุติสงครามการค้าทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐปิดบวกทั่วหน้าแต่ค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรก็ปรับตัวขึ้นซึ่งกลายเป็นแรงกดดันให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงจากจุดสูงสุดก่อนหน้า แต่ที่นี่เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นแตกต่างด้านเศรษฐกิจจีนกลับส่งสัญญาณชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัด คาดว่า GDP ไตรมาส 3 จะเติบโตต่ำสุดในรอบปีเพราะปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์และผลพวงของสงครามการค้าทำให้รัฐบาลจีนต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเช่นการลดดอกเบี้ยซึ่งสร้างความไม่แน่นอนต่อเศรษฐกิจโลกและช่วยเพิ่มความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์หลุมหลบภัย กลยุทธ์การลงทุนในวันนี้ ในเชิงเทคนิคราคาทองคำได้ปรับฐานจากบริเวณ 4,400 ดอลลาร์ลงมาทดสอบแนวรับที่ 4,200 ดอลลาร์แต่มันก็เริ่มดีดตัวกลับขึ้นอีกครั้งมีโอกาสที่จะลุ้นทดสอบระดับสูงสุดเดิม AlltimeHigh ที่โซน 4,400 ดอลลาร์หากสามารถผ่านขึ้นไปได้อย่างมั่นคงมันจะเปิดทางขาขึ้นรอบใหม่แต่แนวรับสำคัญยังคงอยู่ที่บริเวณ 4,200 ดอลลาร์หรือประมาณ 65,500 บาท เมื่อคุณลงทุนในทองคำแท่งคุณต้องเข้าใจถึงกลยุทธ์และข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญการวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของตลาดและเศรษฐกิจโลกซึ่งสามารถเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสำหรับการตัดสินใจลงทุน ข่าวตัวเลขเศรษฐกิจ InterGold InterGold ลงทุนทองคำแท่งราคาทองวันนี้ทองคำแท่งทองคำแท่งราคา สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งคลิก https://www.intergold.co.th/open-account-new/ เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมและการวิเคราะห์ล่าสุดโปรดติดตามข่าวสารจาก InterGold ที่นี่ https://www.intergold.co.th/